สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตรงกับวันพุธแรม สิบ ค่ำเดือน เก้า นะคะ ดาวพระพุธโดดเด่นมาเลยนะคะ สถิตที่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ตำแหน่งมหาอุดนะคะ กุมกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภนะคะเพราะฉะนั้น สี่หก โดดเด่นนะคะ แล้วยังสถิตอยู่ในเรือนกัมมะอีกในเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ย ลัคนาจะสถิตที่ราศีธนูนะคะ ซึ่งดาวตนุลักษ์คือดาวพระพฤหัสบดี สถิตโยกหน้าแก่ลัคนาในราศีกุมซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วย เพราะฉะนั้นเลขบ้านเลขรถนะคะ หรืออะไรที่อยู่ในบ้านนะ เบอร์โทรศัพท์ก็ยังได้เลยนะคะ เพราะว่าพระพฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภานะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ เพราะบุญเก่าหนุนนำท่านนะคะ เพราะฉะนั้นดาวที่โดดเด่นตอนนี้ สี่ ห้า หก สี่โหลักเลยนะคะ แต่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ประชิดติดกับนะคะ เบียนกันเลยกับดาวพระเสาร์ระวัง ห้า เจ็ด ไว้สักหน่อยนึงนะคะ แล้วดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็ตรีโกณถึงดาวพระราหูด้วยระวัง แปด เจ็ด ไว้หน่อย เพราะว่าดาวพระเสาร์ในในรอบ สามสิบ ปีมาให้โชคลาภเงินทองความมั่งคั่งมั่นคงแก่ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะ เจ็ด ห้า แล้วยัง เจ็ด แปด ด้วยนะคะ แล้วท่านี้ว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเล็งกับลัคนานะ ซึ่งลัคนามีดาวตนุรักษ์คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะ สอง ห้า นะคะ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนลมนะคะ ดาวพระจันทร์ก็เรือนลมในราศีมิถุนเล็งกับลัคนา เพราะฉะนั้นอย่าทิ้ง สอง ห้า นะคะ ดูดูเอาไว้นะ และดาวพระจันทร์เนี่ยโยกหน้ากับพระมฤตยูที่สถิตอยู่ในราศีเมษนะ กลุ่มลัคนาดวงเมืองดวงโลกนี่แหละ เพราะฉะนั้นระวัง สองศูนย์ ไว้ด้วย แล้วดาวพระมฤตยูสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารอีกนะคะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะคะ สาม สอง มาแล้วนะคะ ก็ระวังหน่อยนะ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หก เนี่ยนะคะ อาจารย์ทำไว้ให้เลยนะคะและท่านี้ดาวพระอังคารเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยเอาพระมฤตยูไปด้วย เพราะฉะนั้น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ดาวพระอาทิตย์ของเราเนี่ยได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งโดดเด่นนะคะในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะดาวกระจายกันดีนะจับไม่ยากหรอกนะคะแต่คัดดีๆจะมีดาวเป็นกลุ่มอยู่นะที่ราศีสิงห์คือหนึ่งสามเก้าก็ระวังนะเอาหนึ่งเป็นประธานเลยเพราะหนึ่งหนักแน่นกว่าเพื่อนหนึ่งสาม หนึ่งเก้าหรือจะเอาสามเก้าก็ได้ถ้าไม่ชอบหนึ่งนะคะเนี่ยสามองค์นี้ระวังดีๆนะคะท่านน่าจะมาสักคู่หนึ่งก็ได้หรือมาองค์เดียวก็ได้นะคะหรือมาสัมพันธ์กับสี่หกที่ท่านเบียนกันอยู่นี่นะคะสี่หก หนึ่งสี่ สามสี่ เก้าสี่นะคะสามหกนะคะที่เรายังต้องเป็นห่วงอยู่นะคะดาวพระศุกร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนลาภะและเป็นเจ้าเรือนอริด้วยซึ่งเป็นที่สถิตของดาวพระราหูก็ระวังแปดหกไว้สักหน่อยไม่สองหกกับแปดหกละนะคะเพราะฉะนั้นในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะระวังเลขบ้านเลขรถของตัวเองไว้ดีๆนะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยถ้าเกิดว่าพอดีเลยนะคะตรงกันนะในวันที่หนึ่งกันยายนเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยนะคะแต่ความโดดเด่นเนี่ยก็จะเป็น สี่หก ห้าเจ็ด แล้วก็ ศูนย์สอง แปด นะคะระวังชุดนี้ไว้นะ สองแปดศูนย์ แปดศูนย์ สองศูนย์สองแปด นะคะแล้วถ้าเขาจะวิ่งออกมานะคะศูนย์ห้าวิ่งมาแล้วก็น่าจะเป็นแปดเจ็ดนะคะสองเจ็ดเนี่ยไม่น่าแต่ก็อย่าประมาทนะในเมื่อดาวพระจันทร์เนี่ยเล็งลัคนาและก็ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวการเงินที่ยิ่งใหญ่เลยนะคะก็ต้องระมัดระวังไว้อาสรุปความโดดเด่นนะคะความโดดเด่น สี่หก ห้าเจ็ด สองศูนย์ แปดศูนย์ สองแปด นะคะแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ย หนึ่งสาม หนึ่งเก้านะคะสามเก้ามีแค่นี้เองนะคะ เราก็ต้องระวังชุด ตรีเทพห้าเจ็ดแปดแล้วก็พระมฤตยูก็อย่าทิ้งท่านก็ไปไปมามาเพราะท่านโดดเด่นแน่นอนนะคะแต่ท่านก็คงไม่ได้มาทุกงวดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ชุดสี่หกเนี่ยระวังไว้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ในจุดจอมฟ้าเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะแล้วก็เป็นน้ำในพื้นปฐพีกับน้ำที่มาจากฟ้าเลยนะคะเราก็ดูดีๆนะเพราะว่าดาวพระพุธโดดเด่นมากนะคะในครั้งนี้นะอาจจะเป็น สี่ห้า ห้าหก ห้าเก้า อันนี้ก็อย่าทิ้งนะคะค่ะก็ค่อยๆดูกันนะคะในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แล้วถ้าใครนะคะจะคุยสดกับอาจารย์นะคะ ไลฟ์สดกดสมัครเลยนะคะ ในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะคะ เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ ในวันพฤหัสบดีเนี่ยอาจารย์จะจัดดาวใดเด่น Top Secret นะคะ แล้วก็วันศุกร์จะจัดไขปัญหาชีวิตร้อยแปดเลยนะคะ รายสัปดาห์นะคะ ก็ทุกวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์นะคะ ไลฟ์สดนะคะ ดูตรงนี้เลยนะคะ ค่ะก็ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ขอให้ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยสมปรารถนากันทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ